บาสเย็นเหนื่อยด้วยได้หนู บาสเย็นเหนื่อยอยากได้
เฮ้ยสองลูกเมื่อกี้นึกว่าพ้นน้ำออกไปแล้วอันยังปลาได้อยู่
พี่ไม่ไหว
มามามา
ลูกข้างหลังนะ
ไปมา
แล้วไม่ได้เล่นทุกวันเลยไม่ไหว
เนี่ยน้องน้องเซนเตอร์
อันรู้ว่าซอสูงสูงอ่ะ
ยิงเสร็จตัด rebound
อ้าวขนมหวาน
ยืนดู
มาเตอร์อีกเหรอ
ครับ
จะไอ
เราสี่คนนี้นะเราสี่คนนะ
จังหวะ ชุดสองอ่ะ
กับข้าวดีกว่า
บางทีมันเด้งย้อนกลับมาได้
อันปล่อยแล้วอันก็เข้าซ้ำต่อเลยเผื่อมันเด้งมา
ถ้าสามแต้มมัน
ต่ออยู่กับผมเหรอ
เออ
จับผมเหรอ
เออจับ
มาสิ
มาอยู่แล้ว
มาเลย
กูต้องจับสองแหละ
โอเค
มึงอย่าหันมาแล้วกันมึงเจอกูแน่
นั่นแหละเซนเตอร์คู่เรานั่นแหละ พอเออ
เมื่อกี้มึงยิงแม่นเลยนะดูแล้วดูแล้ว
แค่นั้นพอแค่นั้น พอแค่นั้นพอไม่ต้องรีบ
เราเรายืนค้ำหัวพี่พอพอพอเออ
สบายใจเซนเตอร์
เดี๋ยวพี่โยกให้พี่โยกให้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ต่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้แล้ว
เข้าอ่ะ
คืนก่อนคืนก่อน
ขอโทษ
หน้าพี่ต่อ
ไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยโดนโดนโดน
พี่ต่อระวังพี่ต่อระวังเฮ้ย
ต่อระวังโดนโดน
อันไม่ชวนลากบี
เชื่ออะไรวะ
สองเท่าสองเท่า
บีมา
เออเริ่มวิ่งได้แล้วไอ้เหี้ยออกมาเล่นอ่ะ
ไม่ชวนเพื่อนๆมา
กูยืนเซ็นเตอร์
เริ่มวิ่งได้แล้วเว้ย
เช้าก็
เสาร์
ตัวใครวะ
ไม่ตื่น
อาทิตย์อะ
เดี๋ยวกลับไปเก็บ
เช้าไม่ตื่นไง
สองเท่า
มีชุดตอนนี้มีเด็กมปลายที่คุยเล่นสอง
เองดูนะเบอร์ข้างหลังเบอร์เก้าอยู่ข้างหลังนะ
มีมีไอออฟกับใครไอออฟ
พี่เขาเหลี่ยมทุกดอกนะบอกไว้ก่อน เท่าไหร่สองศูนย์ป่ะ
ก็ใหญ่
มีมันไม่ได้อยู่มัน
สองเท่าสองเท่าโอ้โหแล้วบอกเดี๋ยวชุดสอง
เไม่เอา
มันบอกว่าไม่มีเพื่อนมา
ก็นี่ก็บอกว่าบวกก็มาเลยกันเนี่ยแหละเนี่ยอันตัวบวกสองเนี่ยอันมาอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์อ่ะเออเขาจะไปอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ได้
ให้อันมาอยู่แล้ว
เปล่าเปล่า
ขึ้นไปขึ้นไปยกได้
ไม่มีสอน
อืม บีบี
ไม่พี่ต่อยิงแล้ว
ให้ไปอยู่กับยาย
ไปไป
ยายแก่แล้ว
สวยสวยเออ
อยู่คนเดียวด้วย
อ๋อ
ดึงไว้ดึงดิดึงดิเอ้ยเออดึงไว้ดึงไว้
ได้ได้ได้
โชว์โชว์โชว์
เออ
เฮ้ยมันเตอร์ก็ไม่ได้
ก็เยอะ ดิ
รอรอมา
กลางตัดกลางเออพ้นโอ้โหเออเออโอ้โห
บอลไม่อยู่กับเราเลย
ยิงพี่ต่อ
อันนี้ก็ลากติดรถยาว
เยทีมนั้นเขาฟิตว่ะ ไอ้เหี้ยเขาฟังฟังไอ้เหี้ยเขาฟิตแต่ละลูกมันทุลักทุเลวะ
แต่ดีพอรถไฟฟ้าหน่อยสบายไงจอดเปิดแอร์นั่งยาวเลยใช่ไหมแล้วก็มันไม่หมดประกันด้วยเพราะ
โดนไปดิ
โอ้โหบอกแล้วอย่าว่าพี่เขาเหลี่ยมทุกตัว
ประกันก็รับประกันอยู่ที่แสนหกมันเราวิ่งเราเราจอดเราเปิดแอร์มันไม่ได้
ได้เล่นเล่นได้เล่น
มันไม่ได้วิ่งไง
ชูชูชูตบตบ
สวย
รถมันไม่เสียประกัน
เออ มาเข้า
ยิง
ไม่ได้จอดไม่สบายเลยไงไม่ไม่ต้องร้อนด้วยแม่งไม่กิน
ไม่ถึงว่ะ
แม่งติดที่
เพื่อนเข้าอยู่ใต้หัวพี่
ติดที โอ ยูแม่ง
หลบ
นี่นี่ยังไม่ติดถ้าถามว่าติด
อ้าวมีเพื่อนหน่อยดิ
ทียู อ่ะมันก็จะไปเหลือที่สามบาทหกแต่ถ้าใช้มิเตอร์
บอกให้บอกเพื่อนหน่อยบาเต้หาย
เพื่อน
เดิม
ไปไหน
หน่อย
อ่ะตอนนี้คือใช้ตัว
โหโหโห
ที่มันแถมมาให้ตัว
หกสอง
เฮ้ยวอชาร์จ
สองกิโลวัตต์ wall charge เออยังไม่ใช่ wall charge wall charge มันแถมมาแต่ไม่ติดทีนะถ้า
ไปไปไปพวกเรา
wall charge มันสิบกิโลวัตต์แต่ว่าตอนนี้ที่ใช้อยู่อ่ะวิ่งอยู่ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยกิโลอ่ะก็ใช้ตัวที่มันแถมมาให้อะ Portable ใช่ไหม ไอ้นั่นอ่ะที่มันแถมมาให้ชาร์จอยู่ หนึ่งจุดเก้า ว่าชั่วโมงหนึ่งก็สามเปอร์ก็ได้อยู่นะวันหนึ่งก็สี่สิบเปอร์นะก็ชาร์จสามสิบสี่สิบเปอร์คือเนี่ย
ถ้าพี่ไม่ได้ถ้าพี่ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบต้องใช้น้ำทุกวันอะไรเงี้ยมันสบาย
เอ อเนี่ย ตีตี
ก็ก็เนี่ยคือปกติชาร์จจะร้อยนะแต่ว่าบางทีบางวันนะมันไม่ถึงก็เก้าสิบเก้าห้าอย่างเงี้ยแต่แต่นี่เลยสั่งไอ้ตัวอีกอันหนึ่งก็คือตัวที่ชาร์จได้ถึง
สบาย จังหวะมันจังหวะมัน ก็เหลือเหลือแล้วพี่
สามจุดห้า เป็น portable เหมือนกัน
เล่นเล่น เล่นเลย
สามจุดห้า กิโลวัตต์แต่มันแค่
ดี
สามพัน
ไม่เป็นไรยังอยู่ยังอยู่
สามพันเนี่ยแล้วมันปรับได้ถึง สิบหกแอมป์ก็คือได้ถึง
แน่นอน
สามจุดห้า กิโลวัตต์ มันก็ได้แค่สามเปอร์เลยอ่ะชั่วโมงนึงอ่ะมันก็ได้เยอะขึ้นอ่ะแล้วก็ถามว่า วันหนึ่งนี่เท่ากับหกสิบเปอร์สบายสบายอ่ะ
ไอ้เหี้ยท่า
ทีนี้ก็เลยอ่ะเราก็เลยไม่ไม่กล่าวว่าไม่กล่าวได้ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนมิเตอร์ไง
ไปเดียว
มิเตอร์ก็ใช้เท่าเดิมแล้วก็
เฮ้ยเย็ด
แล้วก็ตัว
เฮียนี่มันจิ้งจกน้ำ
นั่นเราก็ไม่
หก
นี่ว่ะ
ต้องไปต่อใช้สอง
เท่าหกเท่าเท่า
นี่เมื่อวานให้ออฟไปดูไงโอ้โหแม่ง บอกต้องเดินสาย
ชาติตกน้ำดีกว่า
เข้าบ้าน
หมื่นสอง
ก่อนนะ
สายยังไหนมา
สายจาก
มีมิเตอร์อยู่ข้างนอกเออใช่
มิเตอร์ แม่งฝั่งตรงข้ามด้วยเสา
เหมือนกันนี่เหมือนกันมิเตอร์มิเตอร์อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเพราะฉะนั้นต้องเดินจากฝั่งนู้นมาไม่ถึงยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรหรอ
เออหลอกชี้ไม่นับ หลอกนี้หลอกไงล่ะ ได้
แม่งต้องเดินเข้าบ้านอีกโอ้
เพราะว่า
เรียบร้อย
โหมันบอกว่าค่าใช้จ่ายประมาณหมื่นห้าถึงสองหมื่น
เข้าเข้าเข้า เออเฮ้ยอย่าแตะตัวอย่าแตะตัวผม
มันมันไม่
อันนี้ที่แล้วดูแล้วที่อื่น
เฮ้ย
ไอ ที โอ ยู นะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้าหกเท่า
ไม่ ที โอ ยู ก็ ที โอ ยู หม้อต่างหากแต่มันต้องสายมันต้อง
ไม่อันนี้อันนี้
ค่าเดิน
ต้องท่อสาย
ค่าเดินสาย
ใช่ไอ้หม้อ ที โอยู
เหรอ
ที โอ ยู แต่เป็นค่าเดินสายลงวงจรที่สองลงวงจรที่สอง
ไม่ได้มาไม่ได้มา
บีไม่ใช่วงจรสองพี่มันเป็น
ไอ้เป็นพลาดเหรอนี่มัน
คือในบ้านมันสี่สิบห้าอยู่มันต้องเป็นร้อย
สิบห้าทับสี่ห้า
โอ้ยโดนเอ้ยใจเสื้อน้ำเงิน
ไม่บีเปลี่ยนสาย ร้อย
ตอนนี้เปลี่ยน
เหมือนกัน
ขึ้นทีแรกก็หมดเรื่อง
แล้วเหรอ อ๋อ
เออ
ไม่ขออยู่แล้ว
ไปยึดทำไม
น่าจะโดน
แล้วมันต้องเดินสายจาก
ได้เปรียบขึ้นทีแรกก็จบแล้ว
ไปไหมเหรอ
มิเตอร์
ไป
จากสี่ทับร้อยมันเดินมา
เปลี่ยนเปลี่ยนสาย
ใช่
ต้องสายขนาดใหญ่ขึ้นต้องสายสี่ทับร้อยมันใหญ่ขึ้น
เออ
เพราะจริงๆอะตอนผมเป็นเซลล์อะมันจะมีแพ็กเกจ ที่แบบทำวงจรที่สองพร้อมเดินสายมันจะแบบเหมือนเหมือนเหมือนถ้าทำพร้อมกันเลยมันจะมี discount ส่วนลดให้พี่
ก็เนี่ยก็เรียกเรื่อง
แต่นี่มันไม่ใช่วงจรสองนะ
อ่า
เดียวคนเดียว
ที โอ ยู หม้อตักหม้อที่สองมันก็
แต่เนี้ยทำแยกนะครับพี่
เอาลองแย่หลัง
มันก็ต้องเดินสายจากมิเตอร์มาจากมิเตอร์ ที โอ ยู มานี่ไง
แต่คนในหมู่บ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนก็เลยงง
เอาลงเอาลงเท่าไหร่ เดือดเดือดเดือด
แบบว่า
ไม่ได้เปลี่ยนคืออะไร
เดือดอะไรเหนื่อยพี่ยิงไม่ลงหัวกูเนี่ยเดือดแล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนสาย ที่เข้าบ้าน
คือจริงๆอ่ะมันไม่
ทำกลางไว้ปุ้น
คืออย่างนี้พี่คือมันไม่เปลี่ยนได้แต่ว่าเอ่อแนะนำให้เปลี่ยนเพราะว่า
ทำไปทำไป
เผื่อสมมติวันหนึ่งไฟมันใช้เกินหรือว่าอะไรอ่ะแล้วเดี๋ยวบ้านจะมีปัญหา
มันใช้เกินโหลด
แต่ทีเนี้ยคือเขาใช้ตัว
ใช่เดี๋ยว
เล่นครับเล่นเล่นเล่น
ที โอ ยู เขาต่างหากอยู่เส้นเส้นของมันมาอันนี้อันเดียวเลยก็ไม่เกี่ยวกับบ้านเลยแล้วกัน
เอาเลยเลย สามเออ
เพราะว่าถึง
เท่าไหร่สามสิบป่ะ
ทีโอ ยู หรือวงจรที่สองมามันก็คือคนละเส้นกันอยู่แล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้แปดเท่านี่หว่าไม่ใช่ไหม
ใช่ไหมถึงวงจรที่สองมันก็ต่อมิเตอร์มามันก็ไม่ได้ไม่ได้เส้นเดิมนะมันก็ลากสายเส้นใหม่แล้วก็ไปวงจรที่สอง
ใช่ใช่เส้นใหม่
ที ยู มันก็จากจากมิเตอร์มามันก็
เข้าบ้าน
สายมันก็
อีกเส้นหนึ่ง
สายระยะทาง
อีกสองเส้นอีกสองเส้น
ระยะทางมันก็เท่ากัน
ใช่
ถูกปะ
ไม่ไม่ไม่เท่าพี่ไม่เท่า
ไม่แบบมันต้อง
ของมันต้องเดิน
ครับขึ้น
มาชนชนบ้านเสร็จจากจากไอ้ขอบบ้านอ่ะมันต้องเข้าบ้านอีก
ทางเดียวกันไหม มา
ก็
เฮ้ย
ทีนึง
ไม่ใช่หมาย
ทั้งคู่แหละ
เออ
ถึงว่าถ้าถึงแล้วเดินวงจรที่สองเนี่ยมันก็ต้องเดินจากมิเตอร์มาที่ข้างบ้านขอบบ้านแล้วก็ลงมา
อ่าลงมาถึงหน้าถึงหน้าบ้านอะไรประมาณ
จากมาในบ้าน นั่นแหละใช่แต่ทีนี้ระยะทางอ่ะถ้าติด
ผมชี้ไว้แล้วล่ะ
ทีโอทีของ
ว่าแล้วพี่บอลต้องจับแน่เลยกูเอามือรองก่อนเลย
สายก็ต้องลากมาถึงบ้านแล้วก็ลงมานี่เหมือนกันเท่ากัน
โทษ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 
ใกล้เคียงกัน
ก็เบิดตัววงจรสองเท่ากัน แค่ว่าตัวนู้นลงวงก็คือก็คือเส้นใหม่เออว่าเออก็เส้นใหม่เหมือนกันแ
มา
เออใช่
ต่มันเส้นจากไอตัวหม้อเดิม แล้วก็มาลงวงจรที่สองแต่ทีเนี้ยถ้าเราถ้าตอนนี้ตอนนี้ลงวงที่สองใช่ไหมล่ะก็อย่าง
ครับ
ที โอ ยู มาเสร็จก็ปลั๊กลงตรงนี้มันก็เหมือนกัน
ออกขวาไปพ้น
คือ step B คือ B จะเปลี่ยน
พอ
ที โอยู
แม่นจุดนั้นแม่น
ก่อนแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์แล้วค่อยหาที่รถ
สวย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 
เกินมาแต้มอ่ะ
ดูไอ้นี่ไว้ไอ้
เลยเลย
เด็กคู่
หัวมึงจะโดนเชือกอยู่แล้ว
เออ
แต่แม่งโอ้โหคิวยาวเหยียด
มันจะดังอยู่เลย
ตอนแรกไปดูมาแล้วก่อนก่อนที่มันก่อนสิงไอ้ที่จบสิ้นเดือนอ่ะ ที่บิ๊กมอเตอร์โชว์อ่ะ
ตอนแรกผมว่าไอเนี่ยน่าแล้วแต่ว่าอันนี้ออกมาแม่งถูกจัดตอนแรก
ออสได้ออสสามออส
เพื่อนผม
มันสองแต้มเดียวสองแต้ม
เล็งไอ้นี่ไอ
อย่าคำนวณผิด
อะไรนะ
ยกยก
อะไรห้าวะ
โดนไปดิ
อี วีไฟ
ดีไฟ
อะพี่
เอาเราเล่นเองขับขับเล่น
เราสองแต้มเราสองแต้มเราสอง
เอ็มจีเอ็มจีไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต้ม
ขับไปเลยขับไปเล่น
เอ็มจี ไอ้นี่ครับอะไรนะ
ไอ้จะไปทางนู้นว่ะ เกมเออเอาต่อเราอยู่ต่อ
เอออะไรนะ
อ่ะต่อ
แม่งหลอกหน้าเลย
เอีย
ไปข้างนู้นว่ะ
นี่
ไม่ใช่ดีพอพี่
ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
ไอ้นี่เลย
เอาต่อต่อเราอยู่ต่อ
ไม่ใช่เอ็ม จีอะไร